หันธรรมยังอติตาปัจเจเวคณาปาทังพานามาเส อาชามายาปัจเจเวคิตวายังจีวรังปริพุตัง ตังยาวเทวสีตัสสะปฏิฆาตายา
อุณหัสสะปฏิฆาตายา
ทังสมากสวาตาตปะสิริงสปะสัมภาสานังปฏิฆาตายา ยาวะเทวาหิริโกปินาปฏิชาธนาทัง อาชามายาปัจจเวคิตวายโยปิณฑปาโตปริพุโต
โสเยวะทวายะนามันทายะนามันทนาย
ยนาวิภูสนายา ยาวะเทวะอิมาสกายาสาธิติยายาปนายา วิหิงสุปารติยาพระมจาริยานุคหายา อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนาอุปาเทสามิ
ยาตลาจะมี
พิสัตติหานาวาสตาจะพาสุวิหารโรชาติ อาชมายาปัจจเวคิตวายังเสนาสานังปาริพุตัง
ตังยาวะเทวสีตัสสะปฏิฆาตายา ปุณหัสสะปฏิฆาตายา
ทังสมากาสาวาตาตปะสิริง สัมผัสสานังปฏิฆาตายา ยาวะเทวะอุตุปริสยาวิโนทานัง
ปฏิสานามันทัง
อาชามายาปัจจเวคิตวายโยคิรานะปัจจยา ชาปริคาโรปริพุตโต
โสยาวะเทวะอุปนานังเวทานิดานังเวทนานังปฏิฆาตายา อาภยา
ปัชชาปรมาตายาติ หันธรรมยังปัปพชิตาอภินหาปัจจเวคณาปาทังพานามาเส <coughs> ทาสะอิเมภิกขเวธัมมา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายธรรมทั้งหลาย10 ประการเหล่านี้มีอยู่ ปัพพาชิเตนะอภินหังปัจจเวคิตภา เป็นธรรมที่
ควรพิจารณา
เป็นธรรมที่บรรพชิตควรพิจารณาโดยแจ่มชัดอยู่เนืองนี้ กาตะเม
ธรรมทั้ง10ประการนั้นเป็นอย่างไรเล่า
หนึ่ง บรรพชิตควรพิจารณาเนืองเนืองว่า บัดนี้เรามีเพศต่างจากคฤหัสถ์แล้ว อาการกิริยาใดๆของสมณะ เราจะต้องทำอาการกิริยานั้นๆ สอง
บรรพชิตควรพิจารณาเนืองเนืองว่า ความเลี้ยงชีวิตของเราเนื่องด้วยผู้อื่น
เราควรตัวให้เลี้ยงง่าย สามบรรพชิตควรพิจารณาเนืองเนืองว่า
อาการกายวาจาอย่างอื่น
ที่เราจะต้องทำให้ดีขึ้นไปกว่านี้มีอยู่อีก ไม่ใช่เพียงเท่านี้ สี่บรรพชิตควรพิจารณาเนืองเนืองว่า
ตัวของเราเองติเตือนตัวเราเองด้วยศีลได้หรือไม่
ห้าบรรพชิตควรพิจารณาเนืองเนืองว่า ตัวของเรา
ใคร่ควรแล้วติเตือนเราโดยศีลได้หรือไม่
หกบรรพชิตควรพิจารณาเนืองเนืองว่า เราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจ
ทั้งนั้น
บรรพชิตควรพิจารณาเนืองเนืองว่า เรามีกรรมเป็นของ
ตัว
เราทำดีจะได้ดีทำชั่วจะได้ชั่ว
แปดบรรพชิตควรพิจารณาเนืองเนืองว่า
วันคืนล่วงไปล่วงไป
บัดนี้เราทำอะไรอยู่ เก้าบรรพชิตควรพิจารณาเนืองเนืองว่า
เรายินดี
ในที่สงัดหรือไม่ 10บรรพชิตควรพิจารณาเนืองเนืองว่า คุณวิเศษของเรามีอยู่หรือไม่
ที่จะทำให้เราเป็นผู้ไม่เก้อเขิน ในเวลาเพื่อนบรรพชิตถามในการภายหลัง หันธรรมยังสิกขาปทปัญญัตติยายัทวาสทสกังพนามเส
เตนะหิ ภิกขเวภิก
ขุนังสิกขาปะทัง ปัญญาเปตสา
อัฏฐวะเส
ปฏิจา ภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นแล เราจะบัญญัติสิกขาบทแก่ภิกษุทั้งหลาย
อาศัยอำนาจประโยชน์
10 ประการคือ สังฆสุ
สุตายะ
เพื่อความรับว่าดีแห่งสงฆ์ สังฆภาสุตายะ เพื่อความสำราญแห่งสงฆ์ ทุมหังกูนังภุคารานังนิคหายะ เพื่อข่มบุคคลผู้เกยา เปสารานังภิกขุนังภาสุวิหารายะ เพื่ออยู่สำราญแห่งภิกษุผู้มีศีลเป็นที่รัก
ทิฏฐามิกานังอาสาวานัง
สังวรายา เพื่อป้องกันอาสวะอันจะเกิดในปัจจุบัน สัมปรายิกานังอาสวานังปฏิฆาตายา เพื่อกำจัดอาสวะอันจะบังเกิดในอนาคต อัปปสันนานัง
สาทายะ
เพื่อความเลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใส
ปาสันหานังพิญโยภาวายา เพื่อความเลื่อมใสยิ่งของชุมชนที่เลื่อมใสแล้ว สัทธรรมัตถิติจา เพื่อความตั้งมั่นแห่งพระสัทธรรม วินายานุคายา เพื่อถือตามพระวินัย อิติ ด้วยประการฉะนี้แล หันธรรมายังสีรุเทสปะทังพนามเส
ปาติตะ
มิตังเทนะภควตาชานาตาปัสสตาอรหันตาสัมมาสัมพุทเทนะ พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้เห็นเป็นพระอรหันต์
ตรัสรู้เองโดยถูกต้องพระองค์นั้น
ได้ตรัสคำนี้ไว้แล้วว่า สัมปันนาศีลาภิกขเววิหารถาสัมปันนาปาติโมคา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงเป็นผู้มีศีลสมบูรณ์ มีพระปาติโมกข์สมบูรณ์ ปาติโมกขสังวรสังมุตตาวิหารถาอาจารโคจรสัมปันนา จงเป็นผู้รวมด้วยความ
สำรวม
ในพระปาติโมกข์
สมบูรณ์ด้วยอาจาระและโคจร คือมารยาทและสถานที่ควรเที่ยวไป อนุมัตเตสุวัชเชสุพยทัสสาวีสมาทายะสิงคทะสิกขาปเทสุติ จงเป็นผู้มีปกติเห็นความน่ากลัว ในโทษแม้เพียงเล็กน้อย สมาทานศึกษาสำเนียกในสิกขาบททั้งหลาย เถิด ตัสมาติหัมหิหิสิกขับสิกขิตพังเพราะเหตุนั้นแล เราทั้งหลายพึงทำความศึกษาสำเนียกว่า สัมปันนาศีลาวิหาริสามะสัมปันนาปาติโมคา
จงเป็นผู้มีศีลสมบูรณ์
มีพระปาติโมกข์สมบูรณ์ ปาติโมกขสังวรสังมุตตา วิหาริสามะอาจารโคจรสัมปันนา เราจะเป็นผู้สำรวมแล้วด้วยความสำรวมในพระปาติโมกข์สมบูรณ์ด้วยอาจาระและโคจร
คือมารยาทและ
สถานที่ควรเที่ยวไป
อนุมัตเตสุวัชเชสุพยาทัสสาวีสมาทายะสิกขิสามะสิกขาปะเทสุติ จะเป็นผู้มีปกติเห็นความน่ากลัว ในโทษแม้เพียงเล็กน้อย
สมาทานศึกษาสำเนียกในสิกขาบททั้งหลาย
เอวันหิติ เราทั้งหลายพึงทำความศึกษาสำเนียกอย่างนี้แล ท่านธรรมยังตายนะสุตตคาทายโยภานามาเส ชินทาโสตังปรักกัมมะกาเมปนุทพรัมมนา ท่านทั้งหลายจงพยายามตัดตัณหาเป็นดังกระแสน้ำ จงบรรเทากรรมทั้งหลายเสียเถิด นาปหายามุนิกาเมเนกัตตมุปปัชชติ มุนีละกรรมทั้งหลายไม่ได้แล้วย่อมเป็นอยู่ผู้เดียวไม่ได้ กายิราเจกายิราเทนังทันหะเมนังปรากาเม
ถ้าบุคคลจะทำอะไรก็ทำเถิด
แต่จงทำกิจ
การนั้นให้จริง
สิทิโลหิปริภาโชพินโยอา กิละเตละชังเพราะว่าการบวชที่ย่อหย่อนย่อมไม่เกิดผลยิ่งโปรยโทษดุจธุลี อากาตังทุกขตังเสยโยปัจฉาตปฏิทุกขตัง ความชั่วไม่ทำเสียเลยดีกว่า เพราะว่าความชั่วทำให้เดือดร้อนภายหลัง กาตัญจะสุขตังเสยโยยังกัตตวานานุตัปปติ บุคคลควรทำแต่ความดี
เพราะทำ
เพราะทำแล้วไม่เดือดร้อนใจในภายหลัง ปุโสยถาทุกขาหิโตหัตเถ หุตหัตถะเววานุกัม นุกันตติ ยาคาที่บุคคลจะถอนและจับไม่ดี ย่อมบาดมือผู้จับฉันใด สามัญยังทุปปารามัทังนิระยายุปกัตถติ การบวชถ้าปฏิบัติไม่ดีและย่อหย่อน
ย่อมถูกฉุดไปนรกได้ฉันนั้น
ยังกินกิสิ สิทิลังกัมมังสังคีรัต สังคิริทัตถะทัจจะยังปวตา การงานสิ่งใดที่ย่อหย่อน และการปฏิบัติโดยเศร้าหมอง สังกัสสรังพัมมาจาริยังนาตังโหติมหพาลันติ พรหมจรรย์สิ่งใดของตน ที่ระลึกขึ้นแล้ว
รังเกียจตนเอง
การกระทำเหล่านั้นย่อม
เป็นของไม่มีผล
ดังนี้ อายัง <coughs> หันธรรมยังทวัตติงสาการปะทังพนามเส
ยัง
โขเมกายโย กายของเรานี่แล
อยู่ทางปาชาตลาเบื้องบนแต่
พื้นเท้าขึ้นมา
อาโทเคสามาถากาเบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไป ตาจาปาริยันทอมีนางห่มอยู่เป็นที่สุรอบ ปุโรนานัปปการสหสุจิโน
เต็มไปด้วยของไม่สะอาด
มีประการต่างๆ อาทิมาสมิงกายเยมีอยู่ในกายนี้ เกสาคือผมทั้งหลาย โลมาคือขนทั้งหลาย
นา
ขาคือเล็บทั้งหลาย
ทัน
ตาคือฟันทั้งหลาย
ตาโจหนัง
มังสังเนื้อ นาหาโรเอ็นทั้งหลาย อาทิกระดูกทั้งหลาย
อัฐิมินชัง
เยื่อในกระดูก ว่ากังมามหายังหัวใจ
ยักกานังตับ กิโลนังพังผืด
วิหากังไต ปาภาสังปอด อันตังไสใหญ่ อันตะกุนังสายระไส
อุทาเอียง
อาหารใหม่ กาลิสังอาหารเก่า ปิตังน้ำดี เสมหังน้ำเสลดอุโภน้ำเหลือง โลหิตังน้ำเลือด
เสโทน้ำเหงื่อ เมโทน้ำมันข้น อัสุน้ำตา
วาสาน้ำมันเหลวเคโลน้ำลาย สิงคาหิกาน้ำโม ลาสิกาน้ำมันไขข้อ มุตตังน้ำมูด
มัตตเกมะกะลุง
ขังเยื่อในสมอง เอมหายังเมกายโยกายของเรานี่แหละ
นี้
อุทังปะทะระลา
เบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมา อาโทเกสามาถาคา เบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไป
ตาจาปริยันโต
มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบ อุโรนาราปการสาสุจิโน
เต็มไป
ด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆอย่างนี้แล หันธรรมายังอภินหาปัจจเวคณาปาทังพานามาเส เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พายาธิธรรมมหิพายาธิงานาติโต
เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้
ธัมโมหิมรณังหานาติโต เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สาเพหิเมปิเยหิมานา เราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่า เราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสะกมหิกัมมาทายาโท โยนิกัมมาพันโทกัมมาปฏิสารโน
เรามีกรรมเป็นของของตน
มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิ กัลยาณังวาปาปะกังวา ตัสสะทายาโทภเวสามิ เราทำกรรมอันใดไว้
เป็นบุญหรือเป็นบาป
เราจะายาทคือว่าจะ
เป็นท
กรรมนั้นนั้นสืบไป
เอวังอัมเหหิอาภินนหังปัจจเวคิตพัง ทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทิน หันธรรมยังสังขาราปัจจเวคณาปาทังพนามาเส สังขารานิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจ
และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น
มันไม่เที่ยงเกิดแล้วดับไปมีแล้วหายไป
สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจ
และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมานาตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวง
ทั้งที่
เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา
อภุวังชีวิตัง
ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน
อวสังมายามริตพัง
อันเราจะพึงตายเป็นแน่แท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุรอบ ชีวิตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง
ความตายของเราเป็นของ
เที่ยง
วาตาควรที่จะสังเวชอายังกายโย ร่างกายนี้ อาจิรังมิได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาโนครั้นปราศจากวิญญาณชุนโท อันเขาทิ้งเสียแล้ว อาทิเสสติจากนนทับป่าทาเวงซึ่งแผ่นดินกาทิงคารังอิวา
ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน
นิราทางหาประโยชน์มิได้ อนิจจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวายธรรมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา
อุปจิตวานิโรธันติ
ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป
เตสัง
อุปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง ดังนี้ บุพเพเมตตาเนาะ หันธรรมยังเมตตาพระนังกโรมาเส สุขิโตโหมิ
โหมิ
อาเวโรโหมิ อาพยาปาโชโหมิ อานิโคโหมิ สุขีอัตตานังปริหารามิ สัพเพสัตตาสุขิตาหนตุ สัพเพสัตตาอเวราหนตุ สัพเพสัตตาอภยาปัชชาหนตุ
สัพเพสัตตา
อนิฆาหนตุ สัพเพสัตตาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพสัตตาสัพพทุกขาปมุจฉันตุ
สัพเพสัตตารัฐสัมปติโตมาวิคาชันโต สัพเพสัตตากัมมสกากัมมทายทากัมมโยนิกัมมพันโทกัมมปฏิสารณา
ยังกัมมังกริสันติ กัลยาณังวาปะกังวา ตัสสะทายา
ภาวิสันติหันธรรมยังอุทิศนาทิฏฐานคาทายโยพนามาสี
อิมินา
ปุญญกรรมเมนะอุปาชายาโคโนตาราอาจาริโย
ปกา
ราชามาตาปิตาจายากาตา สุริโยจันทิมาราชาคุณาวันตานาราปิจาพระมมาราชาอินทา
จาโลกปาราจเทวตาย
โมมิตามานุสาจามาชาตาเวริกาปิจาสัพเพสัตตาสุขีหนตุปุญญา กาตานิเมสุขังจติวิทังเทนตุขิปังปาเปทาโวมาตังอิมินาปุญญากรรมเมนะ
อิมินาอุ
ทิเสนาจากขิปาหังโสระเพเจวะทันหุปาทานาเชทานังเยสันทาเน
นาธรรมายะวา
นาโตมามังนาสันตุสัพพทาเยวายะถาชาโตภาเวภาเวอุโชจิตังสติปัญญา โควิริยัมหินามาราราพันตุโนกาสังกาตุญจาวิริเยสุเมพุทธาธิปาวารโรนาโท Nātho varuttamo nātho paccekabuddho ca saṅgho nāthottaro mamaṃ tesottamānubhāvena
mārokāsaṃ labhantu
mā. Ukāsa vandāmi bhante cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhāne supatiṭṭhitaṃ sārīrikadhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā kāyasā vacasā manasā ceva vandāmete tathāgate sayane āsane ṭhāne cāpi sabbadā. Ukāsa vandāmi bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ,
sāminā kataṃ
puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, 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 anumodāmi. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Mātāpituguṇaṃ ahaṃ vandāmi. Guru upajjhāyācariyaguṇaṃ ahaṃ vandāmi.